ว่าไงครับท่าน อยากจะได้สร้อยแต่งงานเหรือครับ 1,500 ครับ
เอาบา สิ่งที่ฉันไม่เคยทำได้มันจะเกิดขึ้น วันนี้ฉันจะประกาศความสัมพันธ์ของเราและฉันจะให้เธอมีสิทธิ์เป็นลูกสะใภ้ของบ้าน
สายสัมพันธ์ที่เรามีให้กัน สิทธิ์ของกันและกัน ในตัวของอีกฝ่าย จะจบลง ในวันนี้
เธอจะถูกเรียกว่าเป็นภรรยาของฉัน เราจะทำทุกอย่างเพื่อให้ครอบครัวของเรายอมเห็นใจ มีทางเดียวที่จะจบลง ความบาดหมางระหว่างครอบครัวได้ เราจะแต่งงานกันต่อหน้าคนอื่น
รู้แล้วว่าเธอต้องมา แต่ฉันไม่คิดว่าเธอจะตัดสินใจเร็วแบบนี้ คิดไม่ถึงเลยจริงๆ
สำหรับฉันแล้วไม่มีความสุขไหน จะเท่ากับความสุขของพ่อของฉันอีกแล้ว ฉันเซ็นเอกสารไปแล้วนะคะ
ขอบคุณมาก
ตอนนี้คุณต้องถอนคดี ฉันอยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะว่าจากนี้ต่อไป ฉันจะไม่เจอกับคารานอีก ฉันจะไม่เข้ามาที่สเวนบาเวน และฉันจะไม่ดำเนินความสัมพันธ์กับคาราน
ป้าครับพรุ่งนี้เราจะพาลุงกลับบ้านให้ได้เลยนะ ไม่ว่ายังไง เขาเป็นหมอเขาไม่ใช่พระเจ้าที่จะตัดสินชะตาลุงได้ ผมบอกเขาแล้วว่าถ้าเขาทำไม่ดี ผมจะแจ้งนักข่าวทันทีเลยไม่ต้องห่วงหรอกครับ ไม่ต้องห่วงนะป้า ฮัลโหล
ผมดร.มูเคสอาฮูจา
ครับ
ผมมีข่าวดีจะมาบอกคุณนะพรุ่งนี้เนี่ยเราจะปล่อยตัวทากุล
อะไรนะ ขอบคุณครับหมอขอบคุณมากเลย
ยินดีมาก
ขอบคุณมากครับ
อะไรเหรอ
ป้าเลิกร้องได้แล้วนะเอาขนมให้ผมหน่อยลุงจะได้กลับบ้านแล้ว
จริงเหรอ
จริงที่ หมอโทรมาบอกว่าพรุ่งนี้เราจะสามารถทำเรื่องจบและพาลุงกลับบ้านได้
นี่ลูก เราไม่มีอะไรมากกว่าคำว่าขอบคุณนะ ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง ที่เธอทำ เพื่อครอบครัวของเราเนี่ย
นี่ป้าครับผมจะทำอะไรได้เล่าก็ทำแค่ในฐานะลูกเท่านั้น นี่คาราน หายไปไหนมา โอ้ นายหายไปไหนมา
ทำไมอาบายังไม่มา เขาจะมาไหม
ไม่ เธอจะไม่มาอีกแล้ว เธอออกจากงานถาวรแล้วล่ะจ๊ะ
ทำไมล่ะ ทำไมถึงออกจากงานน่ะ
จะทำอะไรลงไปได้อีกล่ะ ไม่แน่อาจจะสู้หน้าใครไม่ไหวก็ได้นะ ฉันมั่นใจมากเลยว่า เธอจะต้องมีแผนอะไรแน่ เธอถึงลาออกจากงานยังไงล่ะ
พี่สะใภ้ เท่าที่ผมเข้าใจเนี่ย เอาบาเขาไม่มีทางทำอะไร ที่จะทำให้เธอรู้สึกต้องอับอาย
นี่เธอกำลังเถียงฉันเพื่อนางคนใช้คนนั้นน่ะเหรอ เมื่อความจริงถูกเปิดเผย ฉันจะดูว่าเธอจะทำยังไง